ตอนที่สาม สคริปต์งั้นเหรอ หมายถึงทั้งสคริปต์เลยเหรอ หรือแค่พล็อตเรื่อง มันเสร็จแล้วเหรอ ใช่ นายคงมีไอเดียในใจอยู่แล้ว แปลว่านายเป็นผู้กำกับใช่หรือเปล่า เปล่าหรอก ฉันอยากจะแสดงเป็นเฟรดดี้ นายอยากจะแสดงเป็นเฟรดดี้เหรอ ใช่แล้ว ฉันอยากจะส่งบทต่อให้กับผู้กำกับ ถ้างั้นฉันจะได้โฟกัสกับการแสดงได้ จะเลือกนักแสดงในการอ่านสคริปต์กันเลยก็ได้ ฮึ ตลกจังเลยนะ ในกลุ่มนี้มีฉันอยู่ด้วย ฮเยซอน และซูโฮ ต่อหน้านักแสดงเอเปรุสทั้งสาม นายค่อนข้างดูมั่นใจนะ ฉันอดใจไม่ไหวแล้วเลยที่จะดูการแสดงวันนี้ พวกเราโชคดีนะเนี่ย ฉันได้ยินว่าตั๋วขายหมดเร็วมาก เอเปรุสเป็นคณะที่ใหญ่เป็นอันดับสองของมหาลัย กว่านักกวาดนักร่วมกับชางซอน เอ๊ะ ดูเหมือนว่าเอเปรุสจะซ่อนจะแสดงซ้อนกับชางซอนนะ ชางซอนเนี่ยไม่น่าสงสารไปหน่อยเหรอที่มาแช่งกับเอ้ยกับอีกฝ่ายน่ะ พวกเขาก็ดูไม่แย่ขนาดนั้นนะ แต่เอเปรุสก็มีความสามารถมากกว่าแถมสมาชิกส่วนใหญ่ก็ทะเยอทะยานมากด้วย นั่นสินะ ฉันได้ยินว่านักแสดงจากเอเปรุสจะมาที่งานละครเคบีดีด้วย การแสดงของเอเปรุสนั้นปกคลุมชางซอนในแง่ของความนิยมมาโดยตลอด นักแสดงนำจากเอเปรุส ซอริวชิน เป็นเรื่องปกติที่เขาจะเป็นแบบนี้ งั้นเรามาดูกันก่อนเพื่อจะได้รู้ว่าไหม ฮึ เฮ้ย ฉันก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะง่ายตั้งแต่แรก แต่ว่าฉันดูเหมือนคนที่แสดงไม่เป็นขนาดนั้นเลยเหรอ แค่เพิ่มค่าตัวตนมันยังไม่พอเหรอเนี่ย นี่หลังจากเลิกเรียนแล้วเราไปช้อปปิ้งกัน ปุกปุ๊บปั๊บจังเลยนะ ฉันกำลังจะไปนัดบอร์ด พอดีเขาบอกว่าเขาชอบคนแบบใสๆ เอาแบบนั้นอยากจะให้ถูกจับได้อีกล่ะ ต้องแสดงให้เนียนด้วย จริงด้วย ใช่แล้ว ถึงฉันจะเพิ่มค่าตัวตนและได้รับความชอบมากกว่าก่อนหน้านี้ ถ้าฉันอยากจะให้พวกเขาดูการแสดงของฉัน ฉันจะต้องมีภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือ ฉันจะเดินไปไหนมาไหนแบบนี้ไม่ได้ แต่จะเปลี่ยนยังไงล่ะ งั้นเข้าเมืองกันก่อนเลยดีกว่า โอ๊ะ ฉันจำได้แล้ว ชอนมินอี ชอนมินฮี ย้อนกลับไปในตอนนั้น เธอเป็นสไตลิสต์ที่เชี่ยวชาญด้านแฟชั่นของไอดอลชาย ผู้ที่เรียกเธอว่าราชินีแฟชั่น เธอได้รับความสนใจจากสื่อเป็นอย่างมากมายจากการบรรยายผู้สร้างผู้ชายให้หล่อ ตอนนี้เธอมีร้านเสื้อผ้าแถวๆมหาลัย ฉันจะต้องออกไปตามหาเธอ เพื่อรวบรวมภาพลักษณ์ที่ซับซ้อนของนักแสดง น่าจะใช่ที่นี่นะ ฉันจะต้องมีเซนส์เรื่องของแฟชั่นและคาริสม่า เพราะงั้นถ้าได้รับการฝึกจากชอนมินฮีล่ะก็ ฉันคุณจะต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน เอ๊ะ เชิญเลยค่ะ อ่า ใช่ ผมมาที่นี่เพื่อดูเสื้อผ้าสักหน่อยนะ สไตล์แบบไหนเหรอคะ ที่คุณกำลังมองหา ผมกำลัง ในความคิดของคุณ ผมคิดว่าผมเหมาะกับสไตล์ไหนเหรอครับ พี่สาว อะไรเนี่ย ไอ้เด็กนี่อยากจะมาหาเรื่องฉันหรือไง ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นมาดูกัน มันอาจจะดูตลกตกยุคไปหน่อย แต่มันดูเข้ากับเขาดีนะ อะ เอาอันนี้ อันนี้น่าจะดีเหมือนกัน ห้องลองเสื้ออยู่ทางนั้น ลองไปใส่ดูนะคะ อ่าครับ อาศัยจากความทรงจำของฉัน ฉันว่าเธอควรจะอยู่ที่นี่ ฉันใช้เวลาทั้งวันเดินเตร็ดเตร่ไปมาในบริเวณนี้ ไม่ใช่ว่าฉันไม่เหนื่อยหรอกนะ แต่เพื่อที่จะเจอกับคนที่เหมือนกับชอนมินฮี ต้องพร้อมที่จะเสียสละ ไซส์พอดีไหมนะ ครับ น่าจะได้ แต่ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันเหมาะกับผมหรือเปล่า ถึงฉันจะเป็นคนเลือกชุดเอง แต่นี่มัน นี่มันงานชิ้นเอกเลยไม่ใช่เหรอ ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่า ครับ คุณเป็นนักเต้นหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ครับ การสวมเสื้อผ้าและโพสท่าทางเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ หมุนไปรอบๆสิ การเคลื่อนไหวของปลายนิ้ว ทั้งการไขว่ไขว้ขวา งดงามมาก มันเป็นเหมือนกับการแสดงที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี เด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ อ๋อ พี่สาว ผมจะซื้อชุดที่ลองใส่ไปนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ดีเลยค่ะ ตัดสินใจได้ดีค่ะ มันเหมาะกับคุณที่สุดแล้ว เอ๋ ไม่ใช่ครับ ผมหมายถึงชุดทั้งหมดที่ผมลองใส่เลย อะไรนะ ทั้งหมดเลยเหรอ มันค่อนข้างจะแพงไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรครับ แถมรสนิยมของพี่สาวก็ยอดเยี่ยมสุดๆ ผมจะซื้อทุกอย่างที่พี่สาวแนะนำครับ จ่ายไปตั้ง ขอไม่อ่านนะคะ วอนแน่ เงินขนาดนี้ซื้อไก่ตั้งเจ็ดสิบตัวได้เลยนะ เป็นครั้งแรกที่ฉันใช้เงินไปกับการช้อปปิ้งเยอะขนาดนี้ มันเจ็บปวดนิดหน่อยที่ต้องใช้เงินเดือนทหารของฉัน และเบี้ยเลี้ยงจากญาติของฉันหลังจากที่ฉันออกจากงานแล้ว แต่มันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วล่ะ มันอย่างถึงอย่างนั้นฉันก็ว่าฉันทำได้ดีเลย ตั้งแต่วันนี้ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบให้คุณเอง เพราะงั้นแลกเบอร์กันเถอะค่ะ ว้าว ขอบคุณครับ ผลลัพธ์ก็คือพวกเราเป็นเพื่อนกันแล้ว จากนี้ไปค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทีละนิด ใครนะโทรมาเวลานี้ เอ๊ะ ซอริวชิน สวัสดีครับ ชินยูมยอง ครับ นายเขียนบทแบบนี้ได้ยังไง อะ อะไรนะ